แต่นี่มันเป็นบุฟเฟ่ต์ยำไม่ใช่เหรอคะ
บุฟเฟ่อะเราสองคนน่ะจะกินเท่าไหร่ก็ได้มันเป็นสิทธิ์ของเรา
ก็ฉันบอกว่าหมดแล้วก็หมดแล้วอะสิ ก็พวกคุณก็กินอิ่มแล้วไม่ใช่หรอ
เจ๊ครับ
คะ ร้านบุฟเฟ่ต์ยำค่ะ นี่ลูกค้ามากี่ท่านคะ
มาหนึ่งท่านครับ
จะสั่งเลยไหมคะ
อ๋อเดี๋ยวยังไม่สั่งดีกว่า
ได้ค่ะ เดี๋ยวถ้าจะสั่งยังไงก็เรียกได้เลยนะคะ
ครับ
นี่ไง ร้านยำที่ฉันบอกหัวละร้อยเก้าเก้าแถมเขาบอกว่าร้านเนี้ยแม่ค้ายำแซ่บมากเลยนะพี่
เหรอต้องเก็บไปรู้มาจากไหนว่าร้านเนี้ยยำแซ่บอ่ะ
อ๋อ ฉันก็ไปเห็นเขาแชร์กันในอินเทอร์เน็ตอ่ะ เขาบอกว่าถ้าใครไม่มากินร้านนี้ ถือว่ามาไม่ถึงเชียงใหม่
อืม
สวัสดีค่ะ นี่ลูกค้าเคยมาที่นี่หรือยังคะ
ยังไม่เคยมาเลยค่ะ เพิ่งมาครั้งแรกเนี่ยแหละค่ะ
นะคะ เดี๋ยวฉันจะแนะนำให้รู้จักแล้วกันเนาะ ก็จะเป็นบุฟเฟ่ต์ยำค่ะ ร้านนิปุณฟิล์มนะคะ หัวละร้อยเก้าเก้าเอง
นี่จำกัดเวลากินไหมคะ
ไม่จำกัดค่ะ ฟรีน้ำด้วย
แล้วร้านนี้ยำอะไรเด็ดอ่ะ
เด็ดทุกอย่างเลยค่ะ แต่ถ้าเด็ดไม่พอก็เด็ดดอกไม้หน้าบ้านแม่ค้าก็ได้ค่ะ
เอ๋ขี้เล่นนะแม่ค้าเนี่ย
ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็สั่งเมนูตามใบได้เลยนะคะ
ค่ะ
มีเอ่อในในนี้จะมีระบุว่าใส่มัทฉะออนไลน์หรือว่าไม่ใส่มัทฉะออนไลน์ก็ได้นะคะ
มาเช้าแรงอะไรอะ
อ่ะอ๋อลูกค้าไม่รู้จักกันนะคะปลาร้านะคะเป็นมุกเป็นมุก
อ๋อ
อ๋อ
เล่นสับซะแบบไม่
โอ้
ไม่เคยได้ยินเลย
เหรอคะ
นึกว่าคณะตลกเนาะ
เออแล้วที่นี่มียำไส้กรอกแดงไหมอ่ะ
มีค่ะ
อืมอย่างนั้นเดี๋ยวช่วยติ๊กไส้กรอกแดงให้พี่หน่อย
มาร้านยำร้อยเก้าเก้าสั่งไส้กรอกแดงเนี่ยนะ
อืมก็ใช่ไงพี่ชอบกินเร็วติ๊กให้หน่อยยำไส้กรอกแดง
สั่งเป็นเนอะ
ลูกค้าคะนี่ถ้าสมมุติว่าเอ่อทุกยำอะทางร้านจะใส่วุ้นเส้นให้ยกเว้นเอ่อกุ้งสดแล้วก็เป็นแซลมอนนะคะที่จะไม่ใส่เส้นที่เหลือจะใส่เส้นแต่ถ้าลูกค้าไม่ต้องการเส้นก็แจ้งได้นะคะระบุที่หมายเหตุได้เลยค่ะ
ได้ค่ะ ไส้กรอกแดงเนาะเอาเผ็ดเยอะเผ็ดมากอะ
เฮ้ยระดับพี่เอาแบบสุดๆไปเลย
สุดๆกินให้หมดนะ
อืม
เนี่ยต้องดูอย่างฉันคนที่สั่งเป็นเนี่ยก็ต้องสั่งยำแซลมอน
อะไรอะไรคือไซมอนแซลมอนแซลมอนอะไรนะ
เออน่ะแซลมอนอะ
เออ
อะไร แซลมอนเปรี้ยวนำค่ะ พี่ไม่กินปลาร้าเนาะ
โอ้ยพี่ไม่ละพี่แข็งแรงจะได้เนี่ยเห็นปะเออ
เออ
เออ
ไม่ล้าไม่ล้า นี่ค่ะนี่ค่ะคนละยำค่ะ
นี่ด่าแม่ค้าหรือเปล่าคะ
อ๋อ ไม่ใช่ค่ะหมายถึงว่าสั่งคนละยำก่อนค่ะเดี๋ยวอิ่มเร็ว
อ๋อ อันนี้สั่งแค่นี้เองเหรอคะ
จะสั่งเพิ่มค่ะ
ได้ค่ะถ้าจะสั่งเพิ่มยังไงแจ้งแม่ค้าได้นะคะ
ค่ะ
อืม
ร้านนี้เขาเด็ดพี่
เหรอ เดี๋ยวต้องลองดูก่อนอืม
หน้าหนาวแล้วคงง่วงนอนแหละ
ทำไมมันนอนอยู่โรงแรมก็มี
อยากกินยำแซ่บๆมันนานละ
อืม ต้องรอดูว่าอร่อยจริงเปล่า
แม่ค้า
คะ
ของฉันเปรี้ยวนำนะคะ
ได้เลยค่ะ
ยำทะเลยำแซลมอน
มาแล้วค่ะ
น่ากินมากเลยอ่ะ
โอ้ เยอะด้วย
ค่ะ ลองกินได้เลยนะคะ ถ้าจะสั่งเพิ่มยังไงก็แจ้งได้เลยค่ะ
กินมากเลยเนาะ
อืม ทำไมได้แค่เนี้ย
ยำแซลมอนไงพี่เดี๋ยวฉันก็สั่งเพิ่มก็ได้บุฟเฟ่ต์
อืม
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วแม่
ต้องลองไหว เออลองใส่กรอกแดงก็เลย เป็นไงอร่อยปะ เป็นไงอร่อยปะ
ดีมาก
อืม
อย่างนี้ต้องสั่งเพิ่มแล้วว่าดิ
อืม
พี่เอาอะไรอ่ะ
พี่เอายำกุ้งสดที่หนึ่งแล้วกัน
บุฟเฟ่ต์ยำสั่งแค่อย่างเดียวเนี่ยนะ
โอ้ยกินทีละจานเดี๋ยวกินไม่หมดโดนปรับเอา
แซลมอนมาห้าไปเลยค่ะเปรี้ยวนำเหมือนเดิม แม่ค้าคะ
คะ
แม่ค้านี่ยำอร่อยมากเลยนะคะ
ค่ะ
แซ่บมาก นี่ค่ะฉันขอสั่งเพิ่มนะคะ
กุ้งนี่เป็นกุ้งสดหรือว่ากุ้งดิบดีคะ
เอาสดไปเลยครับ
ได้ค่ะเดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
อร่อยจริง ตาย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 ต้องมาบ่อยๆละ
อืม อร่อยจริง
ต้องถ่ายรีวิวด้วยนะ
สั่งแซลมอนนี่กะจะเหมาหมดร้านเลยยังไงเนี่ย ห้าจาน นี่ค่ะ
อ้าวแต่ฉันสั่งแซลมอนไปตั้งห้าที่เลยนะคะ
อ๋อพอดีว่าแซลมอนกับกุ้งนะคะตอนนี้ทางร้านยังแช่น้ำแข็งน้ำแข็งมันยังไม่ละลายค่ะเดี๋ยวรบกวนลูกค้าสั่งอย่างอื่นก่อนนะคะ
ค่ะแล้วนานไหมคะกว่าน้ำแข็งจะละลายอ่ะ
ก็สักพักใหญ่เลยค่ะ
อ๋อได้ค่ะไม่เป็นไรพี่รอได้
ค่ะ ทานให้อร่อยนะคะ
ค่ะ
ๆกุ้งโอ้ย
เป็นไรวะอย่างน้อยก็มี
อิ่มยังเข็ม
นี่ก็จะอิ่มแล้วนะพี่แต่แซลมอนกับกุ้งที่สั่งไปยังไม่ได้เลยอ่ะ
เออว่ะ
แม่ค้าคะ
คะ จะเช็คบิลกันแล้วเหรอคะ
ยังค่ะคือแซลมอนที่ฉันสั่งไปห้าจานอ่ะยังไม่ได้เลยนี่ฉันก็สั่งเพิ่มไปอีกห้าแล้วนะคะของก็ยังไม่มาเลยอะค่ะ
แล้วกุ้งของผมล่ะที่สั่งไปเจ็ดจานนะเมื่อไหร่จะได้
อ๋อพอดีว่ากุ้งกับแซลมอนนะคะตอนนี้ยังละลายน้ำแข็งยังไม่ได้เลยค่ะ
อ้าวเราสองคนมากินตั้งนานแล้วยังไม่ละลายอีกเหรอ
คุณ อะไรมันจะนานขนาดนั้นนะคะให้ฉันช่วยละลายไหมตอนนี้แดดประเทศไทยก็แรงอยู่ฉันว่าแป๊บเดียวก็น่าจะละลายเสร็จอะค่ะ
เออคือคือว่า อ๋อ คือของมันหมดแล้วอะค่ะแซลมอนกับกุ้งหมดแล้ว
เอ้าจะหมดได้ไงอ่ะลูกค้ามีแค่สองตัวเองนี่ไหมคะกักของป่ะเนี่ย
ร้านเพิ่งเปิดไม่ใช่เหรอคะทำไมของหมดเร็วจังเลยอะ
ก็ฉันบอกว่าหมดแล้วก็หมดแล้วอะสิก็พวกคุณก็กินอิ่มแล้วไม่ใช่หรอ
แต่นี่มันเป็นบุฟเฟ่ต์ยำไม่ใช่เหรอคะ
ใช่ บุฟเฟ่อะเราสองคนอ่ะจะกินเท่าไหร่ก็ได้มันเป็นสิทธิ์ของเรา ถ้าแม่ค้ากลัวขาดทุนอ่ะทำไมไม่ขายเป็นจานจานเอาอ่ะ
ก็ฉันก็อยากให้ลูกค้าคนอื่นๆอ่ะเขาได้กินอิ่มนอนอุ่นไงแล้วนี่อะไรพวกคุณก็กินตั้งเยอะแล้วอ่ะจะมาหา ข้ออ้างบอกว่าไม่ได้กินนั่นไม่ได้กินนี่ไม่ได้หรอกนะ
ฉันอุตส่าห์นั่งรถมาตั้งยี่สิบกว่าโลเพื่อมากินร้านคุณแซลมอนกุ้งเนี่ยฉันอุตส่าห์ตั้งใจมากินเลยนะคะ
แล้วได้กินหรือยังล่ะคะ
ได้กินแค่จานสองจานเนี่ยนะเรียกว่าได้กินดมมากกว่ามั้ง
อืม เอาอย่างนี้แล้วกันเข็มจ่ายเงินไป
อ้าว ทำไมจ่ายมาแค่สองร้อยอ่ะพวกคุณต้องจ่ายฉันมาสามร้อยเก้าสิบแปดบาทไม่ใช่หรอ
สองร้อยอ่ะถูกแล้วล่ะค่ะก็เป็นค่าที่ฉันไม่ได้กินกุ้งกับแซลมอนยังไงล่ะคะ
ใช่ จ่ายแค่นี้ก็พอละ เราสองคนได้กินกุ้งกับแซลมอนนิดเดียวเอง แค่นี้แม่ค้าก็คุ้มแล้ว
มันจะคุ้มได้ยังไงเนี่ยของทุกอย่างขึ้นราคาฉันยังไม่ขึ้นตามเลยนะอย่างพริกอ่ะปกติโลเก้าสิบเนี่ยตอนนี้ขึ้นมาร้อยแปดสิบผักชีตอนนี้โลตั้งร้อยห้าสิบอ่ะฉันยังไม่เพิ่มราคาเลยแล้วดูพวกคุณกินสิตั้งกี่จานเป็นสิบอ่ะนี่ถ้าไปกินข้างนอกนะเป็นพัน
โอเคจ่ายไปดิ
เออ แต่ก็จ่าย
แค่นี้ก็คุ้มแล้วหรือเปล่า
อ่ะไม่ต้องทอนนะครั้งเดียวพอแหละ
แค่นี้แหละ
มีลูกมีหลานนะจะบอกให้ไม่ต้องมากินร้านนี้ ไป
แค่นี้แหละ จริง
เฮ้ยทำอะไรเนี่ย เมื่อกี้ก็ออกไปเด็กเกะกะเจ๊ไงเนี่ย นั่นก็ลกด้วยน่ะ
อ๋อพอดีว่าเดี๋ยวจะเก็บให้อยู่จ้ะ
เออ
ลูกค้าท่านนี้จะสั่งอะไรไหมคะ
เดี๋ยวเก็บตังค์เลยก็ได้ครับ
เออแต่ว่าลูกค้ายังไม่ได้กินอะไรเลยนะ
ไม่เป็นไรครับ ค่าเช่าโต๊ะครับ เท่าไหร่ครับ เดี๋ยวผมให้ไปสองร้อยนะครับ
อ๋อ อ๋อสองร้อยไม่ต้องทอนใช่ไหมคะ
ไม่ครับ
นี่ค่ะอ๋อลูกค้าผ้าห่มค่ะ
ไปไปผ้าไปผ้าไปเกะกะคนอีกกิน
แล้วแล้วลูกค้าท่านนี้เอาอะไรคะ
เอาทุกเมนูเลย เผ็ดๆด้วยนะ
แต่ว่าแซลมอนกับกุ้งหมดแล้วอะค่ะ
ใช่ไหมแมวเนี่ยเอาที่มีเนี่ยมาหมดเลย
ได้เลยค่ะเดี๋ยวรีบทำให้เลยนะคะ
เร็วๆเสร็จยังเนี่ย
ใกล้แล้วค่ะลูกค้าเดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บนึงเนาะ
ครับ